ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ วันนี้มาเรียนวิทย์กันกับคุณครูแนนในเรื่องของตัวกลางของแสง เป็นเนื้อหาในรายวิชาชั้นป สี่ โดยในวันนี้นักเรียนของคุณครูแนนจะต้องจำแนกตัวกลางโปร่งใสเป็น จำแนกตัวกลางโปร่งแสงเป็น จำแนกวัตถุทึบแสงเป็นจากลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัตถุนั่นเองค่ะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนเลย ก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าแสงมาจากไหน แสงมาจากแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ โดยแหล่งกำเนิดแสงก็จะเกิดจากธรรมชาติ หรือเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง
ยกตัวอย่างแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติ อย่างเช่น ดวงอาทิตย์
แถมดวงอาทิตย์ยังมีบทบาทสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคน สัตว์ และพืช
และต่อไปก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นหลอดไฟในบ้านของเรา โดยแสงนะคะจะเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางนั่นเองค่ะ แถมยังเดินทางเป็นเส้นตรงอีกด้วยนะคะ
ลองฉายไฟฉายดูสิ จะเห็นว่าลำแสงออกมาเป็นเส้นตรง
และนี่ก็คือช่วงทบทวนบทเรียนที่จะนำน้องไปสู่ในการเรียนในเรื่องต่อไปนั่นเองค่ะ แล้วคุณแนนจะพาน้องไปต่อในช่วงคำถามชวนคิด
คำถามข้อแรกนะคะ เลือกร่มบังแดดให้น้องนาโนหน่อย เมื่อน้องนาโนจะไปทะเลนักเรียนจะเลือกร่มแบบใดคะ เฉลยร่มทึบแสง เพราะสามารถบังแดดได้นั่นเองค่ะ
ข้อต่อไปถามว่าวัตถุที่นำมากั้นแสงแล้วแสงสามารถผ่านได้คืออะไร
ตัวกลางของแสง หรือวัตถุทึบแสง เฉลย วัตถุที่นำมากั้นแล้วแสงผ่านได้เรียกว่าตัวกลางของแสงนั่นเองค่ะ
ข้อต่อไปถามว่าวัตถุที่นำมากั้นแสงแล้วแสงไม่สามารถผ่านไปได้เลย เรียกว่าอะไร ตัวกลางของแสง หรือวัตถุทึบแสง เฉลย วัตถุที่กั้นแสงแล้วแสงผ่านไม่ได้ เรียกว่าวัตถุทึบแสงนั่นเองค่ะ สรุปได้นะคะว่าการมองเห็นสิ่งรอบตัวต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีวัตถุมากั้นแสงเราได้ วัตถุที่แสงผ่านได้เนี่ยเราจะเรียกว่าตัวกลางของแสง และวัตถุที่แสงผ่านไม่ได้ เราจะเรียกว่าวัตถุทึบแสง เอ๊งงตรงไหนหรือเปล่าไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวกลางของแสงก็อย่างเช่นร่มที่พี่ผู้หญิงคนนี้ถือเลยค่ะ ร่มทำมาจากพลาสติกใสแสงก็สามารถผ่านได้
ส่วนตัวอย่างวัตถุทึบแสงก็อย่างเช่นร่มสีฟ้าคันนี้เลยค่ะ แสงจะไม่สามารถผ่านไปได้
แล้วลักษณะการมองเห็นต่างกันอย่างไรเมื่อมีวัตถุมากั้นแสง วันนี้ครูแนนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันเลยค่ะ Let's go!
จากในภาพนะคะ หนูน้อยคนนี้กำลังนั่งดูทีวีอยู่ แต่มีวัตถุกั้นแสงนะคะ มากั้นระหว่างแสงจากทีวีไปสู่สายตาของเด็กน้อย เราก็จะสามารถจำแนกวัตถุโดยใช้ลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ โดยผ่านวัตถุนั้นเป็นเกณฑ์เป็นสามประเภทดังนี้นั่นเองค่ะ
ได้
หนึ่ง ตัวกลางโปร่งแสง สอง ตัวกลางโปร่งใส สาม วัตถุทึบแสง เอ๊ะ แล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกันยังไง มาสู่ในช่วงของครูแนนชวนมาทดลอง หนูน้อยกำลังนั่งดูทีวีอยู่ แต่มีวัตถุมากั้นแสง โดยวัตถุนั้นนะคะ จะเป็นกระจกใสที่มากั้นระหว่างทีวีกับเด็กน้อย โดยกระจกใสเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้ทั้งหมด อีกทั้งยังมองเห็นแสงทีวีได้อย่างชัดเจน เราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส เอ เกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยน่ะ ถุงพลาสติกบังหน้าแล้ว แบบนี้จะดูทีวีได้ไหมคะ คำตอบก็คือดูได้แต่ไม่ชัดนั่นเองค่ะ เพราะถุงพลาสติกสีเหลืองนั้นเป็นวัตถุที่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้บางส่วน มองเห็นแสงได้ไม่ชัดเจน เราเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง
แล้วเมื่อเอาไม้มาบังทีวีของหนูน้อย หนูน้อยจะมองเห็นหรือเปล่าคะ แน่นอนว่าไม่เลยค่ะ เพราะไม้เป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้ ทำให้มองไม่เห็นแสงนั่นเองค่ะ เรียกมันว่าวัตถุทึบแสง หลังจากที่เรียนรู้เกี่ยวกับตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงกันแล้ว คุณแนนจะชวนมาสรุปอีกรอบนึง เพื่อให้น้องเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้แมวเหมียวในการยกตัวอย่างค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ เมื่อเปิดรูปแมวเหมียวในคอมพิวเตอร์
นำแผ่นสีเขียวที่มันแตกต่างกันมากั้นระหว่างคอมพิวเตอร์กับเรา เราจะมองเห็นแมวในลักษณะที่แตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ โดยแผ่นแรกนะคะ มองเห็นแมวได้ชัดเจนเลยค่ะ เราเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส แผ่นที่สองนะคะ มองเห็นแมวได้บางส่วนนะคะ หรือไม่ค่อยชัด เราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง และแผ่นสุดท้ายนะคะทำให้เรามองเห็นแมวเหมียวไม่เห็นเลยค่ะ เราจะเรียกมันว่าวัตถุทึบแสง
เด็กๆคงแอบคิดแล้วใช่ไหมคะว่าไหนจะโปร่งใสโปร่งแสงหรือทึบแสง เฮ้ แล้วเราจะสับสนไหมเนี่ย แต่
ไม่เป็นไรค่ะ ครูแนนช่วยได้ ตั้งใจฟังครูแนนร้องเพลงให้ดีนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ลูกเสือเขามาเรียนเรื่องแสง เรื่องตัวกลางจำไว้ให้มันโปร่งใสมองเห็นชัดจังโปร่งแสงไม่ชัดทุกวันส่วนทึบแสงนั้นมืดตื้อมืดตื้อส่วนทึบแสงนั้นมืดตื้อมืดตื้อ
จบไปแล้วนะคะกับเพลงลูกเสือสู้แสงนะคะ ซึ่งเพลงนี้ครูแนนก็แต่งขึ้นมาเองนะคะ โดยใช้ทำนองเพลงของลูกเสือไม่จับมือขวา เชื่อว่าหลายๆ คนคงต้องรู้จักทำนองเพลงนี้เป็นอย่างดี ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกร้องดูครูแนนร้องได้ทุกคนก็ร้องได้แน่นอนค่ะ
จากสิ่งที่เรียนมาวันนี้นะคะ เราจะสามารถจำแนกวัตถุกั้นแสงได้เป็นตัวกลางของแสง และวัตถุทึบแสง ถ้าแสงผ่านได้เรียกว่าตัวกลาง แต่ถ้าแสงผ่านไม่ได้เรียกว่าวัตถุนะคะ ส่วนตัวกลางของแสงก็จะแบ่งออกเป็นตัวกลางโปร่งใสและตัวกลางโปร่งแสง โดยตัวกลางโปร่งใสแสงจะผ่านได้ทั้งหมด ตัวกลางโปร่งแสงแสงจะผ่านได้บางส่วน ส่วนวัตถุทึบแสง แสงจะผ่านไม่ได้เลยค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น แก้วน้ำที่เป็นโปร่งใส ถุงชาที่เป็นโปร่งแสง และกระถางต้นไม้ที่เป็นวัตถุทึบแสงค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะครูแนนก็มีเกมมาให้น้องเล่นค่ะ ตั้งใจพาซูเปอร์แนนนี่ไปถึงเส้นชัยให้ได้นะคะ พร้อมแล้วลุยกันเลย Let's go.
จบเกมกันไปแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนสามารถจำแนกวัตถุที่เป็นตัวกลางโปร่งใส จำแนกตัวกลางโปร่งแสง และจำแนกวัตถุทึบแสงกันได้แล้วใช่ไหมคะ
แต่เพื่อความแน่ชัดขอมาร้องเพลงให้เด็กๆฟังอีกรอบแล้วกันนะคะ รอบที่สองแล้วลองร้องไปพร้อมๆครูแนนกันเลย Music
ลูกเสือเขามาเรียนเรื่องแสง เรื่องตัวกลางจำไว้ให้มัน โปร่งใสมองเห็นชัดจัง โปร่งแสงไม่ชัดทุกวันส่วนทึบแสงนั้นมืดตื้อมืดตื้อส่วนทึบแสงนั้นมืดตื้อมืดตื้อ ครูแนนขอย้ำอีกรอบก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ โปร่งใสมองเห็นชัดจัง หมายถึงวัตถุที่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้ทั้งหมด เราเลยมองเห็นมันได้ชัดค่ะ
และเราเรียกมันว่าโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใส ส่วนโปร่งแสงไม่ชัดทุกวัน หมายความว่าต่อให้เรามองวันไหนมันก็ไม่ชัดนะคะ เพราะโปร่งแสงเนี่ยเป็นตัวกลางที่แสงผ่านได้บางส่วนทำให้เรามองเห็นมันไม่ชัดนั่นเองค่ะ เรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง โปร่งแสง และสุดท้ายนะคะส่วนทึบแสงนั้นมืดตื้อมืดตื้อส่วนทึบแสงนั้นมืดตื้อมืดตื้อแปลว่าเรามองไม่เห็นนั่นเองค่ะ วัตถุทึบแสงนะคะจะไม่สามารถให้แสงผ่านไปได้ เลยมืดตื้อทุกวันเลยนะคะ อย่าลืมจำและนำไปใช้นะคะ รอบนี้ครูแนนบ๊ายบายจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย